เรดี้พี่เฟรดดี้แล้วพี่เฟรดดี้ไปอ่ะเชิญเชิญกรนบายเลยจ้ะระวังระวังไฟนะครับยกสูงๆหน่อย พร้อมนะครับคือหนึ่งสอครับ A town that is famous as a place of blue jeans. Noise is always loud, and sirens all around when the streets meet. If I can make it here, I can make it anywhere. Just what they say. See me face in light, so my name in Mark is found out on Broadway. Even, even, it always seems like a pocket full of print, baby, and for New York. Concrete jungle, where is the meet up? There's nothing you can do. So hard, such a melting pot on a corner is selling rock. Precious, pray to God. How a deep sea cap takes me down from Harlem to the Brooklyn. hunger for more than an empty fridge. I'ma make it by any means. I'm gonna for a dream, baby. I'm from New York, concrete Where is the There's nothing you can do. Now you're. Lights, it's fight you. Hear it for New York, New York, New York. Yeah, yeah, 'bout that light, is blinded. Girls need blinders so they can step out of bounds quick. Sidelines is blind with casualties. Sip like cashews. let victories all look good. No place in the world that can't yeah. in like yeah? everybody say yeah. ไม่มีเสียงจริงแหละครูเอ่อระวังมันมีช่วงที่มัน flat อยู่นะ <D _ T> อยู่นิดนึงโโก็ยกขึ้นมาหน่อยแค่นั้นแหละแล้วลก็ไปกับดนตรีเยอะๆเดี๋ยวดนตรีพาเรามานันเองพูดเรื่องราวพูดเรื่องราวท่ามที่นค่ท่านผี้อย่นิ่งๆเลยโบ้เลยไม่เอาแบบไม่เอาตัวเลย คือแบบพอคือแบบตั้งใจเลยแล้วก็แบบตรงๆเลยบบปวดร้องเพลง <laughs> โพสิชั่นแบบอันนี้เลยแล้วก็มันค่อยๆไปค่อยๆนอยสนุกขึ้นแล้วก็ไอ<ห>้ตรงที่มีเกสเนี่ยระวังจังหวะตัวเองนะ <c oughs> แล้วก็มันต้องเมื่อกี้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม <c oughs> อจาจจะขึ้นแบบนี้เพราะนั้นเราต้องแบบเราก็เหมือนเปิดทาง <c oughs> ให้เขาดีค่ะมีะ้มีไอคอนแทคบ้างสนุก มีไอ้เนแหกมองกันบ้างร้องกันบ้างนะอันนึงอันนัที่ตอนฮูตอนแรกอ่ะมันมีทามมิ่งนะอไอ้เสียงมันถึงนีแล้วแต่แบบมันยืดไปไหน่อยชัดนหน่อยนนั่แหละมีจังหวะมีจังหวะอยู่ไม่ใช่แบบยืดยืดนะอย่าไปกังวลอย่าไปกังวลอย่าไปกังวล บุคลิกดีๆต้องถามตรงนี้ป่ะครับเอ๋ครับเดีย๋ยวแก๊ปเลยไปคุยเรื่องไอ้ตอนต้นที่มันเป็นดนตรีเปล่าก่อนที่จะมีริทมิคเข้าอะฮะเอาน้ำไหมคะ รอบนึงแราร้องนิจเตียวแล้วกันนะร้องนิจเตียวแล้วกันนะไม่ต้องเรื่องว